ข่าวการเข้าไปในพื้นที่อินทนินขวางของนายอำเภอก็เก็บเงียบได้ไม่นาน เมื่อจ่าดำคนที่เคยร่วมเดินทางมากับนายอำเภอในครั้งนั้น ย้อนกลับเข้ามาในป่าอินทนินขวางพร้อมกับลูกน้องและคนงานอีกนับสิบคน คนพวกนี้มันเคยมากับนายอำเภอ ฉันจำมันได้ พี่นุ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาบอกข่าวคราวกับพรานมิตร แล้วมันเข้าไปกี่วันแล้ววะนุ้ย พรานมิตรถามพี่นุ้ยขณะนั่งมวนใบจากสูบ ถ้านับวันนี้ก็ห้าวันแล้วนะ พี่นุ้ยบอกกับพรานมิตรถึงกลุ่มคนที่เข้าไปในพื้นที่ป่าอินทนินขวาง ชักแปลกๆแล้วว่ะ พรานมิตรบอกกับพี่นุ้ย ถึงความผิดปกติที่คนกลุ่มนั้นหายเข้าไปในพื้นที่ป่าอินทนินขวาง คืนนั้นพรานมิตรเดินออกจากบ้านของเขาในเวลาค่ำ จากนั้นก็เดินตัดเนินเขาบริเวณหน้าบ้านออกมายังบริเวณถนน ที่มุ่งสู่บ้านของพี่หนุ่ย ซึ่งย่นระยะทางกว่าการขับรถยนต์กว่า สิบ กิโลเมตร จากนั้นก็เดินผ่านสวนยางของพี่หนุ่ย มาถึงบริเวณลำคลองที่ขวางกั้นพื้นที่อินทนินขวางไว้ แต่แทนที่พรานมิตรจะเดินตามเส้นทางเดิม ที่เคยพาคณะนายอำเภอเข้าไป ครั้งนี้พรานมิตรกลับเดินข้ามลำคลองด้านซ้ายมือ เดินไปยังพื้นที่เขตของพม่า และเดินเลียบลำคลองเส้นนั้นเพื่อเข้าไปยังพื้นที่ป่าอินทนินขวางอย่างเงียบๆ จนเมื่อเวลาใกล้สว่างพรานมิตรก็เห็นแคมป์ของจ่าดำ คนที่เคยเข้ามาพร้อมกับนายอำเภอกำลังนั่งดื่มกาแฟพร้อมกับลูกน้อง จนถึงเวลาช่วงสายๆจ่าดำก็สั่งให้คนงานทำงานกันต่อ พรานมิตรซึ่งแอบดูเหตุการณ์ตลอดเวลา ได้เห็นจ่าดำสั่งให้คนงานพ่นสีบริเวณต้นไม้ไว้ที่อยู่บริเวณลำคลอง มันมาจองที่ดินนี่หว่า พรานมิตรรำพึงเบาๆ เมื่อรู้จุดประสงค์ของคนกลุ่มนี้ แล้วนายอำเภอก็ดันมาบอกให้เราเงียบ พรานมิตรนึกถึงคำของนายอำเภอที่เคยพูดกำชับกับเขาไว้ หลังจากเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว พรานมิตรก็เดินกลับลงมาจากป่าอินทนินขวาง และแวะพักยังบ้านของพี่หนุ่ย เอ้าพรานมิตรไปล่าสัตว์มาเหรอ ดวงไม่หมาละซี่ถึงมาตัวเปล่า พี่หนุ่ยทักทายพรานมิตร พลางเดินมาส่งแก้วกับกาน้ำร้อน แอบเข้าไปดูพวกนั้นมาวะ พรานมิตรบอกกับพี่หนุ่ย ขณะฉีกซองกาแฟรินน้ำร้อนในกาใส่แก้ว แล้วเป็นไงบ้าง พวกนั้นเข้าไปทำอะไรกันตั้งหลายวัน พี่หนุ่ยถามถึงกลุ่มคนแปลกหน้าที่เข้าไปในป่าอินทนินขวาง ซึ่งปกตินอกจากพรานมิตรกับพวกหาไม้หอมแล้ว ก็ไม่มีใครเข้าไปในป่านั้นเลย พวกนั้นเข้าไปจองที่ พรานมิตรบอกกับพี่นุ้ยขณะยกแก้วกาแฟขึ้นดื่ม มันชัดเจนแล้วเหรอ ผมเห็นคนรุ่นเก่าๆก็บอกว่ามันเป็นของไทย มีหลักเขตแดนแต่ก็ไม่มีใครเคยเห็น